สวัสดียามเช้า แสงจันทร์เนาะ แสงจันทร์ยามเช้า เดี๋ยวปิดไฟก่อน ไฟยังไม่ปิดเลย เหม่อมองฟ้าหม่น คิดถึงอุบลบ้านแฟน โพสต์เมตตาสลัน บ่เห็นหน้าแฟนแล้วตั้งโดน ตื่นมา มาก่อไฟผิงเลยครับ ก่อไฟผิงกันก่อน กำลังจะดัง คิดฮอดทูนหัว พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษานัดเจอหน้ามน เจอสาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลขวัญอ่อน สาวยโสธรโศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบาน โอ้ วันนี้ไม่มีฟืนเลย กำลังจะดังพี่น้อง กำลังจะเป็นคนดัง มาดังนำกันพี่น้อง คิดถึงพยมที่อยู่ตาปี คิดถึงฉวีที่ชัยนาท คิดถึงเมืองน้อยของใจ แทบใจจะขาด ตุ้มแขนบุญตา สุดาวันเด วรรณาทวีอาลีสาหร่าย เจ้าจะลืมพี่ไม่เป็นไร โอ้ พระจันทร์ ขอบัตรเชิญไปหากใครวิวาห์ น้องนุชอุดร น้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนน สาวแอนจันทา ฬสินธุ์ เมืองเลยน้องแอน อำนาจเจริญน้องพิณ ร้อยเอ็ดคนซื่อกระทิง น้องนรินทร์มุกดาหาร สาวน้ำสกุล สาวมนต์หนองคาย สารคามน้องอาย สาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาล ชัยภูมิน้องแอนพนม สาวอันอันหนองบัวลำภู คิดฮอดทุกคน ถึงโดนแล้วบ่พ้อหน้า เบอร์ที่ให้มา ยังแม่นติดเบอร์คืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมเธอโทร วันที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อน ยโสธรน้องดำ <coughs> สาวบุรีรัมย์ คนที่จอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงาม ทุกนามจำได้เสมอ ถึงงานพรากไปอดเจอ แต่ฮู้แน่เด้อ คิดฮอดทุกคน
คิดฮอดทุกคนเด้อพี่น้อง คิดฮอดกันเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ ขอบคุณครับ